สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ หอการค้าประจวบคีรีขันธ์จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตค่ะ วันที่ 8 สิงหาคม 2566 นายสุรอัต ณรงค์ฤทธิ์ ประธานหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทไฮโค้ดประเทศไทยจำกัด นางสาวนภาพร พันศรีมังกร รองประธานหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเป็นประธานจัดโครงการนี้ จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตตามโครงการ 900,000 ซีซี 90 ปีหอการค้าไทย ทำความดีเพื่อสังคมและเพื่อสำรองโลหิตยามขาดแคลนที่บริษัทไฮโคลสประเทศไทยจำกัด ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายพลกิจ พวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางอุษา พวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายอติชาติชัยศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอัครวิน โคสิตชัยวัฒน์ ประธานกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดประจวบ YEC และพนักงานบริษัทไฮโค้ดประเทศไทยจำกัดกว่า 50 คนเข้าร่วม นางสาวนภาพร พันศรีมังกรกล่าวว่า โครงการ 900,000 ซีซี 90 ปีหอการค้าไทย เป็นการสานต่อภารกิจจากโครงการบริจาคโลหิต 85 ปีหอการค้าไทย ซึ่งได้ริเริ่มเมื่อปี 2561 เพื่อให้สมาชิกหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าจังหวัดตลอดจนเครือข่าย ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตและเป็นโลหิตสำรองในยามขาดแคลนของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายในการเชิญชวนสมาชิกหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าจังหวัดทั่วประเทศ หอการค้าต่างประเทศ สมาคมการค้า มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ YEC และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในโครงการ มีระยะเวลาดำเนินการ 1 ปี ตั้งแต่เมษายน 2566 ถึงเมษายน 2567 โดยมีเป้าหมายคือ 900,000 ซีซี ผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ยังได้ลุ้นรับโชควันที่ 8 เดือน 8 สำหรับคนที่เกิดวันที่ 8 หรือคนที่เกิดเดือน 8 ที่มีเลข 8 ในเลข 13 หลักบนบัตรประชาชน รับสิทธิ์ชิงโชคเงินรางวัลสูงสุด 90 ล้านบาท รับสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่ 1-15 ใบ แทนคำขอบคุณจากใจบริษัทไฮโค้ดประเทศไทยจำกัดอีกด้วย นางสาวนภาพรกล่าว
โครงการรับบริจาคโลหิตของหอการค้าไทยเนี่ยนะคะหอการค้าไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของโลหิตเนี่ยนะคะสำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุก็เลยจัดทำโครงการแล้วเนี่ยพอมาถึงจนปีนี้เนี่ยหอการค้าเนี่ยครบรอบ 90 ปีการก่อตั้งก็เลยจัดทำโครงการเรื่อง 900,000 ซีซีทีนี้เนี่ยเพื่อจะได้เป็นการที่จะ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมก็เลยมีนโยบายให้กับสมาชิกหอการค้าจังหวัดทั่วประเทศได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ด้วยค่ะก็หอการค้าจังหวัดประจวบเนี่ยเราเป็นสมาชิกถูกไหมคะแล้วเราก็รับนโยบายมาเราก็เล็งเห็นเหมือนกันว่าการที่คนเนี่ยไม่มีโลหิตสำหรับในการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเราก็เลยเอามาทำโครงการโดยที่ รับมาและเราคิดว่าเราน่าที่จะร่วมตัวนี้กับสภากาชาดโดยที่ในครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งปีหลังที่เราทำเนี่ยเราจัดไว้7กิจกรรม7สถานที่ของสมาชิกหอการค้าจังหวัดประจวบนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่4ค่ะ
รองผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์แจงอ่างเก็บน้ำเขาคันหอกค่ะ วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่มีชาวบ้านเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชน ถึงความเดือดร้อนการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่บ้านด่านสิงขร บ้านไร่เขาหมู่ 6 ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากสภาพอ่างเก็บน้ำเขาคันหอกรั่วไหล และคันฝายชะลอน้ำบริเวณพื้นที่ด้านล่างพังถล่ม ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเหลือน้อย ไม่เพียงพอต่อประชากรที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นตามลำดับที่ผู้สื่อข่าวได้เคยเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น คืบหน้าล่าสุดว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่า จากกรณีที่ชาวบ้านระบุว่าได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค ไม่เพียงพอต่อประชากรที่อยู่อาศัยในพื้นที่ ซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น และต้องสลับน้ำใช้วันเว้นวัน ที่ผู้สื่อข่าวได้เคยเสนอไปนั้นข้อเท็จจริงขอเรียนว่าหน่วยผลิตน้ำประปาดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของอบต.คลองวาน ซึ่งรองรับประชากรประมาณ 1,500 คน ซึ่งใช้น้ำดิบของชลประทานอ่างเก็บน้ำเขาคันหอกมาอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันอ่างเก็บน้ำนี้สามารถเก็บน้ำได้2 ใน 3 เฉลี่ยประมาณ 200,000 ลูกบาศก์เมตร เนื่องจากได้มีการชำรุดรั่วไหล และจังหวัดรับทราบเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว ซึ่งทางชลประทานได้มีการมาออกแบบเมื่อปีพ.ศ. 2560 โดยใช้งบประมาณในการแก้ไขประมาณ 40 ล้านบาท แต่กระบวนการสื่อสารเรื่องงบประมาณที่ไม่ชัดเจน ซึ่งแนวทางการบริหารจัดการน้ำประปามันบริหารจัดการได้ น้ำดิบที่มีอยู่มันเพียงพอต่อการใช้งานของประชากรประมาณ 1,500 ครัวเรือน ส่วนเรื่องการแก้ไขในส่วนที่มันชำรุดเสียหาย วิธีการต้องทำแบบนี้ อบต.คลองวานในฐานะเจ้าของทรัพย์สิน ต้องยื่นขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้จากกรมป่าไม้ก่อน โดยเริ่มจากชุมชนต้องทำประชาคมชาวบ้าน และอบต.เสนอขึ้นมาตามลำดับชั้น และส่งไปที่กรมป่าไม้ เมื่อได้ใบอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้ว เราก็จะเอาแบบที่กรมชลประทานออกแบบไว้ยื่นขอกระบวนการของงบประมาณ ซึ่งเชื่อว่ากรมชลประทานนั้นมีความเมตตาอนุเคราะห์กับชาวบ้านอยู่แล้ว ก็น่าจะไม่ติดขัดมีปัญหาอะไร ซึ่งทางจังหวัดพร้อมที่จะผลักดันร่วมสนับสนุนสื่อสารกับกรมป่าไม้ให้รีบอนุญาตโดยด่วน และผมได้มีหนังสือสั่งการไปที่สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแล้ว ให้นำหนังสือไปที่อบต.คลองวาน ให้เริ่มกระบวนการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้ จึงจะได้เริ่มกระบวนการของงบประมาณเพื่อการซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
เป็นหน่วยผลิตประปาของอบต.คลองวานนะฮะรองรับประชากรประมาณ 1,500 คนนะครับในส่วนของ น่าจะเป็นหมู่ 6 นะครับหน่วยผลิตตรงนั้นใช้น้ำดิบจาก อ่างเก็บน้ำของชลประทานก็คือเขาคันหอกซึ่งอ่างเก็บน้ำตัวนี้ทุกวันนี้ก็ยังเก็บน้ำได้2 ใน 3 ก็เฉลี่ยประมาณเกือบ 200,000 นะลูกบาศก์เมตรนะครับมีบางส่วนรั่วอันนี้ไม่พูดกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า เดิมเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กของชลประทานหลังจากนั้นก็ได้มีการส่งมอบให้กับทางอบต.เมื่อผมจำพ.ศ.ไม่ได้10 กว่าปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีการใช้ประโยชน์มาอย่างปกติก็มีการชำรุดซึ่งตรงนี้เราทราบแล้วจริงๆเนี่ยจังหวัดทราบมาหลายปีแล้วเพียงแต่กระบวนการเนี่ยทางชลประทานก็ได้มาออกแบบให้เมื่อปี 60 ออกแบบแล้วต้องใช้งบประมาณในการแก้ไขในประมาณ40 ล้านแต่เนื่องจากว่ามีกระบวนการการสื่อสารต่างหากที่สำคัญกระบวนการงบประมาณที่ไม่ชัดเจนวันนี้ผมก็ได้ชี้เห็นว่าแนวทางในเรื่องของการบริหารน้ำประปาเนี่ยมันบริหารได้นะมันบริหารได้น้ำดิบที่มีอยู่เนี่ยมันเพียงพอขนาดช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานทั้ง 1,500 ครัวเรือนนะครับนี่คือในส่วนของการบริหารจัดการน้ำประปาส่วนเรื่องน้ำดิบยังมีอยู่ยังสบายๆนะครับส่วนเรื่องของการชำรุดวิธีการต้องอย่างนี้ 1 อ่างเก็บน้ำตัวนี้ไม่ได้ขอ อนุญาตใช้พื้นที่ป่าตั้งแต่สมัยดั้งเดิมไม่ว่ากันสมัยโบราณเพราะฉะนั้นการที่คุณจะ เข้าซ่อมเนี่ยองค์กรปกครองท้องถิ่นในฐานะเจ้าของทรัพย์สินตรงนี้จะต้องยื่นขอ อนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้จากกรมป่าไม้ก่อนเมื่อได้ใบอนุญาตตรงนี้เสร็จปั๊บมันต้องเริ่มจากชุมชนต้องเริ่มจากประชาคมเริ่มจากอบต.ส่งมาตามลำดับและส่งไปที่กรมป่าไม้เมื่อได้ใบอนุญาตเสร็จปั๊บเราจะเอาแบบที่กรมชลประทานทำให้แล้วเนี่ยยื่นขอกระบวนการงบประมาณซึ่งผมเชื่อว่ากรมชลประทานเนี่ยถือว่ามีความเมตตามีการอนุเคราะห์พี่น้องประชาชนประจวบมาโดยตลอดไม่ใช่เรื่องสำคัญงบประมาณ40 ล้านไม่ใช่สาระเพราะฉะนั้นก็คือในส่วนของการเริ่มต้นจากชุมชนในการดำเนินการที่จะขอใบอนุญาตเรื่องของการใช้ประโยชน์ต้องไล่มาแบบนี้จังหวัดพร้อมที่จะผลักดันร่วมสนับสนุนร่วมสื่อสารกับทางกรมป่าไม้ว่าตรงเนี้ย ต้องรีบเข้ามาซ่อมโดยด่วนต้องโทษนะฮะต้องรีบอนุญาตโดยด่วนแต่เขาก็มีขั้นตอนนำเรียนว่าวันนี้ผมได้มีหนังสือสั่งการนะฮะไปที่สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดให้ทำหนังสือไปที่อบต.คลองวานให้เริ่มกระบวนการการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้ถึงจะนำมาสู่การของบประมาณในการซ่อมแซม
แจ้งปิดการจราจรทางลงชายหาดชะอำค่ะ วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองชะอำร่วมกับแขวงการทางหลวงเพชรบุรีทำการปิดการจราจรถนนทางลงชายหาดชะอำตั้งแต่บริเวณสี่แยกชะอำ 3 แยก 4 สกุลไทย เพื่อทำการขุดลอกวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ เทปูนและปรับภูมิทัศน์บริเวณสี่แยกชะอำในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 สิงหาคม 2566 โดยแขวงทางหลวงเพชรบุรี จะดำเนินการนำเครื่องจักรใหญ่มาขุดลอกพื้นผิวการจราจร บริเวณถนนทางลงทะเลสี่แยกชะอำก่อนทำการฝังท่อสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ เพื่อระบายน้ำไม่ให้ท่วมผิวการจราจร เทคอนกรีตปรับพื้นผิวการจราจรบริเวณสี่แยก ปรับพื้นผิวบนทางเท้าสองข้างทาง ระยะทางประมาณ 150 เมตร ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ 5 วัน จึงขอให้ประชาชนใช้รถใช้ถนนโปรดเลี่ยงไปใช้เส้นทางจุดกลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟ หน้าศูนย์โตโยต้าชะอำเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน พร้อมกันนี้ทางเทศบาลเมืองชะอำได้เตรียมดำเนินการเปลี่ยนป้ายสัญลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองชะอำใหม่ ในรูปแบบซุ้มทรงสี่เหลี่ยมสูงกว่า 5 เมตร ติดตั้งจอ LCD ทั้งสองฝั่งป้าย เพื่อความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของเมืองชะอำต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ